ค่ะผลิตภัณฑ์ของ Kérastase เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม อะไรนะฮะ
ผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับผมวันนี้ก็ได้มาที่บูธของ Kérastase นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ รู้สึกหอมตั้งแต่เดินเข้ามาใช่เป็นเป็น product ที่แบบ เราได้ได้ลองกันแล้วเนาะใช่
ใช่ก็
แล้วก็กลิ่นหอมมาก
หอมจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัว
ครับ
product เขาสวยงามมาก คือมันสามารถเป็น
ใช่
product ที่บ่งบอกถึงความรักตัวเองของคนเลือก
ครับ
คือ product เขาเหมือนขวดน้ำหอมเลยแล้วพี่รู้สึกว่าคนที่เลือกใช้
ใช่ใช่ใช่
product แบบเนี้ยคือคนที่รักตัวเองแล้วก็มีเสน่ห์เพราะว่า หอมมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงใช้หอมตัวแล้วคิดว่าน่าจะทำให้คนที่อยู่ใกล้เนี่ยหลงเสน่ห์ได้ง่ายๆเลย
ใช่
เราทำผมบ่อยๆ เปลี่ยนผมบ่อยๆแบบนี้ค่ะจริงๆมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แล้วก็กลิ่นหอมด้วยมีข้อดียังไงบ้าง
จริงๆอย่างที่บอกว่าอย่างแรกเลยคือกลิ่นหอมแล้วก็อย่างที่สองคือเรา เรา ค่อนข้างที่จะใช้แบบ ผลิตภัณฑ์กับผมแบบค่อนข้างเยอะฮะเพราะฉะนั้นแบบเราก็ต้องมีแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบบำรุงน้องไปด้วยอะไรแบบนี้ใช่ตัวออยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่แบบเหมาะกับผมพวกเรามากๆเพราะใช้ผมทุกวัน
ใช่แล้วครับ ก็ตัวที่เราอยากจะแนะนำนะครับจาก Kérastase ก็คือตัว Glaze Drop ที่เป็นอีกหนึ่ง routine ที่เราอยากให้มี เพราะว่าปกติทุกคนแบบว่าสระผมแล้วก็เป่าผมเลยใช่ไหมครับแบบคนส่วนใหญ่แต่ว่าเราอยากให้เพิ่มอีกหนึ่ง
ครับ
routine คือการใช้ Glaze Drop เนี่ยในการเพิ่มความหอมให้กับผม แล้วก็เพิ่มความเงางามให้กับผม เป็นเคล็ดลับที่ดาราจะไม่บอกคุณว่าเขาทำยังไงให้ผมสวยออกงาน
ใช่
หรือว่าออกไปเจอคนสร้าง first impression ดีๆอะไรเงี้ยแต่เราบอกเลยว่า Glaze Drop เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าพวกเราเลือกใช้แล้วก็ทำให้พวกเรามั่นใจมากๆเวลาออกงานครับผมหอมชัวร์
ครับ
ฝากผลิตภัณฑ์ค่ะฝากผลิตภัณฑ์
ครับผม
ครับก็ฝากผลิตภัณฑ์จาก Kérastase นะครับโดยเฉพาะตัว Glaze Drop ที่เราอยากให้ทุกคนได้ลองใช้เนาะเขาเป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศสเลยนะครับที่สำคัญเลยคือตัว
ครับ
product ใช้แล้วเนี่ยดูแบบแพง luxury มากๆเลยนะใครที่รู้สึกว่าอยากให้
ดู luxury มากเลยใช่ฮะ
routine ผมของตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอม
ครับ
แล้วก็มีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนอื่นได้เนี่ยพี่ว่าตัว
ครับ
Glaze Drop เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากให้ลองเปิดใจมากๆเลยครับก็ยังไงก็ฝากแฟนๆของเก่งน้ำปิงด้วยนะครับ
ใช่ ฝากด้วย
แล้ววันนี้หอมไหม
วันนี้หอมนะฮะ
เดี๋ยวลมแล้วเหรอ
แอบแอบ แอบได้กลิ่น
เออ
รวมรวมของใครรวมของเราเองหรือว่า
ฮะ
ได้กลิ่นอะไรอ่ะ
ได้กลิ่นหอม
จากไหน
หอม
จากจากเราด้วยจากน้องด้วย
อ๋อ
อ๋อแล้วกลิ่นมันแตกต่างกันยังไงคะ
อะไรนะฮะ
กลิ่นมันแตกต่าง
จริงๆมันขึ้นขึ้นอยู่กับแบบ texture ของแต่ละคนเลยนะอยู่บนตัวใครมันก็จะมีกลิ่นที่แบบ
แล้วกลิ่นน้ำปิงเป็นกลิ่นอะไรครับ
เออกลิ่นเป็นยังไงอ่ะ
เป็นกลิ่นแป้งเด็ก
ตัว Glaze Drop ไม่ได้มีแป้งเด็กผสมเลยนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เขามีกลิ่นหอมระดับโอกูตูเลยนะครับพี่เก่ง ใช่แต่ว่า เขาก็มี
แล้วแล้วปิงหอมไหม
ได้กลิ่นมาตลอดนะได้กลิ่นมาตลอดกลิ่น
กลิ่นอะไร
จริงเหรอ
กลิ่นหมาเด็ก <laughs>
โอ้ย มา
กลิ่นเป็นยังไงคะ
ครับ
กลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นแบบว่า
อธิบายหน่อย
อ่อนๆนิดนึง
เออ
กลิ่นแบบตาหวานๆกลิ่นตาหวาน
กลิ่นอ่อนๆว่าเป็นยังไง
ๆกลิ่นแบบว่า มันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้กลิ่นนี้
เอ้
อุ้ย
ย
ก็คือ
เฉพาะเราคนเดียว
อาจจะไม่ไม่มีไม่กี่คนบนโลก
เออ
เออกลิ่นอ่อนๆกลิ่นอ่อนๆแบบนี้จะมาช่วงเวลาไหนคะ
เวลาง่วงๆหน่อย <laughs>
ก่อนนอนไงใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนอน
ตอนนี้มาหรือยังตอนนี้มาหรือยัง อ่า
เออก็จะมาแบบดึกๆหน่อย
อ่ะ
ง่วง
ขอถามถึงอาการพี่เก่งหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าป่วย
ครับ อาการเก่งนะ จริงๆภาพที่ออกไป ค่อนข้างที่จะน่ากลัวแต่จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแบบร้ายแรงฮะใช่
ก็น่ากลัว
ก็อาจจะนิดนึง อาจจะนิดนึงก็จริงๆได้ได้ไปแบบหาคุณหมอแล้วครับไปไปไปแอดมิทที่โรงพยาบาลก็ตรวจแบบเช็คทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วฮะก็ปกติดีฮะอาจจะเป็นเพราะว่า เราพักผ่อนน้อยด้วยกินน้อยด้วยฮะใช่ก็ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะครับใช่ก็ไม่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองตอนนี้ก็เริ่มกลับมา balance นะฮะกลับมาแบบต้องจัด routine ใหม่แล้วให้มันให้มัน balance ขึ้นกัน
หมอบอกว่าเราเป็นอะไรอ่ะ เราต้องถาม
คุณหมอบอกว่าพักผ่อนน้อยกินน้อยครับแล้วก็ที่สำคัญคือนอนน้อย ใช่ฮะ
อย่างวันนั้นอาการมันเป็นยังไงครับที่เราตอนนั้นที่เรารู้สึก
อาการตอนนั้นมันแบบมือชาฮะมือชาแบบตัวชาหมดเลยแล้วก็แบบเหมือนโลกหมุน
โอ้
เดินเดินไปแล้วแบบเอ๊ะทีแรกว่าอาจจะฮึบอีกนิดนึงไปหาพี่ๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็เลยไปกระซิบ มิชาก็บอกว่าแบบไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยใช่ขอขอพักแป๊บนึงอะไรแบบเนี้ยน้องก็วิ่งมา น้องรู้เลยเหมือนแบบเป็นออโต้อะไรแบบเนี้ยก็เอายาดมมาให้
ตอนแรกตกใจไหมว่าตัวเองมือชาตัวชาขนาดนี้
ตกใจไหม ไม่ ไม่ค่อยตกใจเพราะว่ามันเคยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นแล้วใช่เกิดเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งใช่
มันเคยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นเร็วๆนี้หรือว่า
ช่วงนั้น ปีที่แล้วฮะ ใช่ปีที่แล้วแบบช่วงที่แบบทำงานเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
จริงๆวันวันนั้นมันมันมันมีอาการมาก่อนหน้านี้ไหมเช่นแบบในห้องแต่งหน้าหรือว่ารู้สึกแบบมันไม่ไหวแล้วบ้างไหมอะ
ไม่มีฮะจริงๆไม่มีเลยพอพอมันเริ่มแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยแล้วก็แล้วก็แบบทำงานลากลากยาวไปอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบมันเอ้ยมันเริ่มล้าๆอะไร
แอบคิดว่ามันจะหนักกว่าที่คิดไว้ไหมคะ
แอบคิดไว้ว่ามันจะหนักกว่าที่คิด เพราะว่าตอนตอนที่แบบตอนที่เป็นอ่ะมัน มันเหมือนกับ เหมือนกับทรงตัวไม่อยู่อะไรเนี้ยแต่พอพอไปถึงคุณหมอแล้วคุณหมอก็ตรวจละเอียดทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้เป็นไร ใช่ก็เตือนมาให้พักผ่อนแล้วก็กินข้าวเยอะๆครับ
ตอน น้ำน้ำปิงตกใจไหมตอนที่
มันแวบเดียวมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่พี่เขาบอกว่าขอขอถ่ายเดี่ยวได้ไหมน้ำปิงเดินไปถ่ายเสร็จแล้วกลับมาแล้วเขาไม่อยู่แล้วน้ำปิงก็เลยงงว่าเขาไปไหนอะไรเงี้ยแต่รู้แล้วว่า เฮ้ยเห็นเขานั่งคือไม่ปกติเพราะปกติเขาจะยืนรอเราอยู่ข้างๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็ก็เลยรู้ว่าโอเค คงคงไม่ใช่คงไม่ใช่เรื่องปกติแล้วเลยต้องเข้าไปดูแลซะหน่อยอะไรเงี้ย เขาตกใจมากอยู่
ก็เลย ก็เลยมีการไปปฐมพยาบาลถึงโรงพยาบาลเลย
เป็นพยาบาลส่วนตัว
ครับ
รู้ได้ไงฮะ
โอ้ยลงไม่หมด
ป้อน ป้อนอะไรอ่ะป้อนอะไรกันอ่ะ
ก็ขนมไม่อะไร
เอ้
คำคำแรกที่ทักมาเลยบอกว่าโทรมาบอกว่าพี่เก่งอยากกินขนมหวานอะไร
ย
อ่า
นี่
คือต้องเติมน้ำตาลก่อนตอนนั้นอยากพี่เก่งอยากกินขนมหวานอะไรพี่เก่งก็คิดไม่ออกทีแรกบอกว่าอะไรนะ
เออ
ที่เป็นแบบทับทิมทับทิมกรอบ
อ่าตอนแรกอยากให้เขากินขนมไทย
เออ ขนมไทย เขาบอกทับทิมกรอบไหมตอนนั้นเก่งก็งงเงียงงเงียว่าได้ครับซื้อมาเลยอะไรแบบเนี้ย
นะฮะ
ใช่ไม่แป๊บนึงโอ้โหขนมปังสามสี่ก้อน
ไม่ก็เป็น
อันนี้ทับทิมกรอบไหมทับทิมกรอบมีไหม
อันนั้นน่าจะหิวเอง
ทับทิมกรอบมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีทำกรอบ
ไม่มีทับทิมกรอบ
อ๋อเรื่องที่อยากกิน
เรื่องที่อยาก
ไม่หนูก็อยากกินด้วยอะไรด้วยแล้วไม่แล้วคือรู้อยู่แล้วว่าเวลาเขาอยู่กองเขาชอบสั่งปัง
แต่อร่อยอร่อยมาก
โอ
ปิ้งกิน ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาต้องเขาต้องอยากกินแน่เลยแล้วก็แล้วก็เป็นห่วงก็เลยแบบอุ้ยซื้อไปหลายเมนูมากก็แบบไปนั่งหั่นนั่งแบบจิ้มแบบว่า
้ เออ
ให้กินหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็แบบเพลียไม่รู้ว่า อ้อนหรืออะไรคือแบบ กินยากมากคือตอนแรกเขาก็เหมือนพยายามหั่นแล้วก็หั่นไม่เสร็จสักทีแล้วมินก็ ทำไมยังไม่กินสักทีอ่ะ
อ๋อก็เลยป้อน
จนจนแบบ ก็มีบ้างเขามือไม้อ่อนไง
เอามือไปอ๋อ
อ่อนใช่แล้วก็มีช่วยหน่อย
มันหั่นไม่ได้มันหั่นได้ข้างเดียว
อ๋ออยู่ๆก็อ่อนแอ
อยู่ว่าเนี่ย
หนูเป็นอะไรนะหนูเป็นอะไรนะหมอบอกว่าหนูเป็นอะไรนะ
ครับ
คือเป็นอะไรนะพักผ่อนน้อย
เป็นแล้วอ่า
พักผ่อนน้อย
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 แต่มือไม่มี
เออแต่มือ
แต่ผม
แรง
มือ
ไม่มีแรง
ครับ
ไม่มีแรง
มือมือไม่มีแรงไงเพราะว่าอีกมือแล้วเราก็แบบใส่สายน้ำเกลืออยู่
อ๋อ
อ่า
ไม่ตอนแรกกลัวเขาคิดมากอยู่เพราะว่าเมนูที่เราซื้อไปให้เขาเนี่ยมันเป็นเมนูของหวานก็จริงแต่มันเป็นเมนูที่เต็มไปด้วยคำว่าปัง
ฟังฟังกันไปหมด
คำแรก คำแรกมาบอก
ปังไปหมดเลย
พี่เก่งกินปังไหม
เออ
แล้ว
ระหว่างปังกับมาการองเรื่องอะไรอะ
อะไรนะ
เออตอนแรกว่าจะซื้อมากะลอง
เลือกปลาส้มไหมเมนู
อ๋อ
เมนูหน้าจะแบบปลาส้ม
เรื่องนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ย จะลากยาวไปถึงไหน แต่ว่าก็ก็ดีแล้วครับเห็นเห็นเขาแบบกินได้ดีขึ้น
ครับ
แล้ว เห็นเขาได้ได้ได้พักผ่อนในบาง moment ถึงแม้ว่ามันจะต้องถูกบังคับให้พักผ่อนแบบนี้แต่แต่เราก็รู้สึกโอเคอย่างน้อยเราได้ช่วยดูแลเพราะว่าเราก็หัวอกเดียวกันเรารู้ว่าเขาไม่ได้มีใครอยู่กรุงเทพเนาะก็มีมีกันแค่นี้แหละยังไงก็ต้องแบบดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาดูแลดีไหมคะพยาบาลดูแลดี
ดีฮะเขาเป็นหน่วยโภชนาการ ถึงถึงเขาจะแบบมีงานรับแต่เขาก็ยังมี ก็ยังมีความเป็นโภชนาการอยู่ในตัว ใช่เขาก็ไม่ทิ้งเขาก็แบบทำทำงานไปด้วยแล้วก็เสร็จงานก็แวะมา
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือต้องทั้งสองคนต้องดูแลตัวเองกันมากขึ้นแล้ว
ใช
เยอะขึ้น
่
เพราะงานเยอะ
ทุกวันเลย
ครับ
คิวทองมากทีนี้
ขอบคุณพี่ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะ
โอ้
เออ เป็นเพราะพี่ๆทุกคน
ใช่เป็นเพราะพี่ๆทุกคน
ถึงมีคิวทองใช่
คิวคิวเยอะอย่างคิวแน่นอย่างนี้แบบแปลว่ารับงานไม่ได้แล้วนะ
รับได้ครับ
รับรับได้ฮะรับได้ฮะ
ทำได้อีกเหรอ
แต่อาจอาจจะต้องแบบ อาจจะอาจจะต้องแบบมีเวลาที่ กินข้าวหน่อยก่อนมางานก็ต้องต้องต้องยัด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 
เออ เออ
ใช่แต่รับได้รับได้อีก
เพราะอย่างตอน เพราะอย่างตอนนี้พี่เก่งก็น้ำหนักก็ลดลงนะ
ครับ
ถูกปะ
ใช่ใช่น้ำหนักลดลง
เยอะไหมลูก
ก็โลสองโลอาจจะไม่ไม่ได้เยอะมากเพราะเก่งเป็นคนที่พอน้ำหนักลดอ่ะน่าจะลงก่อนตัว ใช่น่าจะลงก่อนตัว
ไม่นี่บอกทุกคนเร็วว่าจะจะกินให้เยอะกว่าเดิม
จะกินให้เยอะกว่าเดิมฮะ
แฟนคลับบอกว่าฝากน้ำปิงขุนพี่เก่งหน่อย เพราะว่าผอมลงแบบทุกทีทุกทีทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็จะพยายามช่วยให้เขาแบบกินเยอะๆวันนั้นก็อุตส่าห์ล่อด้วยชาบูแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่ได้ไปกินเดี๋ยวรอรอหาโอกาสอยู่ฮะ
ก็ยังไม่ได้ไปกิน
ตอนนี้คิวคิวเรายาวถึงไหนเท่าที่รู้เท่าที่รู้
เท่าที่รู้ก็
ทุกวัน
จริงๆ เดือนเดือนนี้ก็ก็ก็เต็มเลยนะใช่แต่เดือนข้างหน้าก็พี่ๆก็เช็คเช็คมาได้
แจ้งงานเข้ามาได้
เช็คเช็คเช็คเข้ามาได้ครับใช่
แต่เวลามางานแฟนคลับ
กระแส
เยอะเนาะ
เยอะมาก
ครับ
ชื่นใจไหม
อย่างวันนี้ก็
โหก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่แบบชื่นใจมากๆคือทุกคนแบบมารอมารอกันนะฮะใช่มารอกันตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายๆเลยฮะใช่ก็ ดีใจมากเป็นเป็นอีกหนึ่งวันที่แบบออกงานแล้ว happy แล้วที่สำคัญคือออกงานกับน้องแล้วก็ออกงานกับโทมัสก้องด้วย
ใช
ใช่นานทีจะเป็นคิวที่แบบ
่ สี่กุมาร
ที่แบบเจอกัน ใช่ว่าช่วงแรกๆเราจะออกกันออกงานกันเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่า
โอ้แต่ว่า
พอแบบ ครับ
ช่วงนี้ออกงานบ่อยอยากจะฝากถึงพี่แฟนคลับนิดนึงว่า ไม่ต้องมากันเช้าเกินไปนะครับวันนี้ขอร้องเลยเพราะว่าพวกเราที่ไม่ได้พักผ่อนเนี่ยเราเข้าใจว่าบางทีการมาจองที่หรือมามาก่อนเวลาข้ามวันข้ามคืนมันไม่ได้แบบดีต่อสุขภาพพี่ๆนะครับก็เป็นห่วงมาตามเวลาที่พี่ๆทีมงานแจ้งได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
จะดีกว่าเนาะเพื่อเพื่อแบบเพื่อความสบายใจเพื่อความสะดวกสบายของทุกฝ่ายแล้วก็เพื่อความไม่ฝืนเกินไปแล้วก็สร้าง
ครับ
culture การติดตามแฟนคลับของพวกเราเก่งน้ำปิงที่แบบน่ารักด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
inter fan ด้วยค่ะตอนนี้คือเยอะมากเลยเหมือนกัน
ครับก็ ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่า เป็นเป็นอีกหนึ่งฐานที่ เราอยากจะให้พี่ๆได้ได้เห็นถึงผลงานของพวกเราแล้วก็มา support พวกเราก็ enjoy ไปกับพวกเราใช่
ล่าสุดไปจีนมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห อาหารอร่อยเนาะ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อย
อาหารก่อนเลย
หม่าล่าอร่อยมาก ไปไปแบบไปถิ่นหมาล่าเลยก็รู้สึกว่าแบบ complete ละไปถึงก็
อ่า
ลุยหมาล่าก่อนเลย ก็คืออยู่ที่นั่นสามสี่วันก็ทานหมาล่าทุกวัน
คือ list ที่คือเป็นเรื่องอาหารเกือบทั้งหมดอย่างนี้นะฮะ
ในหัวมีแต่เรื่องอาหาร
กินอย่างเดียว
ครับ
จริงๆแล้วพอไปเจอแฟนๆแล้วแฟนเขาเป็นเพราะว่านั่นคือแดนมังกรดินแดนใหญ่แต่ว่าเราไปถึงอ่ะเออ
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับ แบบว่าพี่ๆที่อยู่ที่ฉงชิ่งเนาะ
ครับ
ก็น่ารักมากๆให้การต้อนรับเราอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตอนแรกเราไม่คาดคิดว่าคนจะแบบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วแล้วพอทุกคนที่มาคือแบบทุกคนรู้เรื่องหมดเลย
ใช่ใช่
เรื่องคือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะรู้เรื่องขนาดเนี้ย
มากะลงมากะลองปลากระพงปังปิ้งอะไรเขาแซวหมดเลยอ่ะ
คือเออ พี่ๆที่ฉงชิ่งคือถามหมดเลยว่าน้ำปิงจะกินมากะลองหรือปลากระพงหรืออะไรคือพูดเหมือนแบบ
เออ
พูดพูดเหมือนอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาแล้วแบบว่า
ใช่ ใช่ใช่
เว้ย Amazing มากแฟนๆทางนู้นก็แบบติดตามแบบพวกเราเยอะมากก็แบบว่าไว้เจอกันอีกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคค่ะ
คร
ขอบคุณนะคะ
ับคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ครับ
อินเสิร์ต
อินเสิร์ต